สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับการต่อเซลล์แบบอนุกรมไปใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาดูการต่อหลอดไฟฟ้านะคะ และผู้ชายคนนี้เนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยนักเรียน มีใครรู้จักบ้างอะผู้ชายคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าโทมัสอัลวาเอดิสันนะคะ โทมัสหรือทอมัสก็ได้นะคะ เขาเนี่ยเป็นผู้จดลิขสิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับหลอดไฟนะคะ เป็นคนแรกเลย หรือนักเรียนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าเขาเนี่ยเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์หลอดไฟเป็นคนแรกนะคะจำไว้ด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยชื่อโทมัสอัลวาเอดิสันนะคะ หรือโทมัสเอดิสันก็ได้เรียกสั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูการต่อหลอดแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะมีอะไรบ้างก็คือมีถ่านกระบะถ่านนะคะ สีดำๆเนี่ยแล้วก็สายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในที่นี้ก็คือหลอดไฟนั่นเองนะคะ เราไปดูการต่อแบบอนุกรมกันค่ะ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมคืออะไรเอ่ย ก็คือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบเรียงต่อกันนะคะ โดยกระแสไฟที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงนะคะ จะมีปริมาณเท่ากันนะคะ และถ้าคุณครูเนี่ยถอดหลอดไฟฟ้าออก1หลอดนะคะเนี่ยถอดหลอดนี้ออกแล้วเรียนคิดว่าหลอดที่เหลือเนี่ยมันจะยังติดอยู่หรือเปล่าเอ่ยลองเดากันซิคิดว่ามันจะติดหรือดับคุณครูเนี่ยถอดออกเฉพาะหลอดไฟนะไม่สายไฟไม่ได้ถอดนะ ถอดเฉพาะหลอดไฟเท่านั้นคำตอบก็คือมันจะดับทั้งวงจรเลยนะคะถ้าคุณครูเนี่ยเอาหลอดออก1หลอดนะคะ มันก็คือกลายเป็นวงจรเปิดนะคะ ไฟจะดับทั้งวงจรเลยนะคะ แล้วถามต่อว่าถ้ารูปภาพการต่อไฟฟ้าแบบเนี้ยสามารถเขียนเป็นแผนภาพการต่อไฟฟ้าได้อย่างไรก็คือว่าอะไรก่อนเอ่ยวาดใครจะถนัดวาดเซลล์ไฟฟ้าก่อนก็ได้นะนักเรียนแต่คุณครูเนี่ยถนัดวาดหลอดไฟฟ้าก่อน เราก็วาดตามแบบเลย มีหลอดกี่หลอด 2หลอด แล้วก็วาด2หลอดเนาะ มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ 2เซลล์ขั้วบวกขั้วลบนะคะ ขั้วบวกจะยาวกว่าขั้วลบเนาะทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลไปทางไหนเอ่ยก็คือไหลออกจากขั้วบวกไปยัง ขั้วลบนะคะ แล้วก็ไหลผ่านหลอดนี้ใช่ไหม มายังสายไฟ แล้วก็ต้องไหลผ่านหลอดนี้เนาะแต่เมื่อกี้เนี่ยเอาหลอดนี้ออกเนาะทำให้เป็นไงกระแสไฟเนี่ยไหลผ่านตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยไฟก็เลยดับทั้งวงจรเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ถอดก็คือยังติดอยู่นะคะเรียนต่อไปนะคะไปดูการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานคืออะไรเอ่ยก็คือ การต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงคร่อมกันนะคะทำให้มีปริมาณกระแสไฟไหลแยกผ่านแต่ละเส้นทางนะคะกระแสไฟเนี่ยจะไหลตามสายไฟนะคะที่ผ่านหลอดไฟในแต่ละดวงนะคะยังไงเอ่ยมันไหลหลายเส้นทางอย่างไรเรามาดู สมมุติว่าคุณครูเนี่ยถอดหลอดออก1ดวงถอดหลอดไฟฟ้าออก1หลอดนะนักเรียนคิดว่าหลอดที่เหลือน่ะมันจะติดหรือมันจะดับเราไปดูกันเลย คำตอบก็คือมันจะ คงติดอยู่นะคะถึงแม้ว่าคุณครูเนี่ยจะถอดหลอดออก1หลอดนะคะแต่ว่าหลอดที่เหลือเนี่ยมันจะยังติดอยู่เหตุผลเพราะว่าอะไรเรามาดูทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเรา จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ วาดหลอดก่อนเลย ไม่สิอันนี้เป็นแบบขนานนะ แบบขนานเราก็ต้องวาดหลอดคอมใช่ไหมนักเรียน วาดหลอดก่อนเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลานักเรียนวาดในแบบฝึกหัดก็คือหลอดแต่ละหลอดก็ต้องควรเท่ากันด้วยนะคะนักเรียน แล้วก็มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์2เซลล์เนาะ เรามาดูทำไมหลอดนี้มันยังติดอยู่ ลองวาดทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้านักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช่ไหมเนี่ยมันไหลมาทางนี้ได้แล้วก็สามารถกลับเข้ามาสู่ที่ขั้วลบดังนั้นเนี่ยหลอดนี้ถึงจะติดก็ยังคงติดอยู่นะคะส่วนข้างบนเนี่ย ก็คือมันมีกระแสไหลในหลายทิศทางเนาะตามสายไฟตามหลอดไฟนะคะ ถึงเราจะถอดหลอดบนออกแต่หลอดข้างล่างเป็นไงก็ยังคงติดอยู่นะคะดังนั้นต่างจากแบบอนุกรมหรือเปล่าต่างนะคะ ต่อไปถ้าคุณครูเนี่ยลองถอดสายออกล่ะ เอาหลอดใส่เหมือนเดิมแต่ถอดสายนักเรียนคิดว่าไฟจะติดหรือดับ แน่นอนก็คือดับนะคะสรุปการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานต่างกันอย่างไร การต่อแบบอนุกรมกระแสเนี่ยจะไหลไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไฟในความสว่างของการต่อแบบอนุกรมก็คือจะสว่างเท่าๆกันนะคะ ส่วนการต่อแบบขนานนะคะ จะเป็นการต่อหลอดแบบคร่อมนะคะนักเรียนถ้าหากถอดหลอดออก1หลอดเนี่ยไฟในวงจรก็ยังเป็นไงยังติดอยู่ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ยังทำงานได้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูการต่อหลอดไฟฟ้าและอนุกรมนะคะ ซึ่งมันต่างจากข้างบนไหมต่างจากนะคะ ก็คือเราใส่อะไรเพิ่มเข้าไปด้วย ใส่สวิตช์เพิ่มเข้าไปด้วยไหมสวิตช์ไฟฟ้าเรียนดูเราจะวาดยังไงอ่ะเดี๋ยวจะวาดให้ดู แล้วก็วาดอะไรเพิ่มนักเรียนวาดสวิตช์ไฟฟ้าใช่ไหมเขามีหลอดกี่หลอด2หลอดแล้วก็วาด2หลอดตามเขาไปเลยง่ายๆต่อไปสวิตช์อยู่ด้านข้างใช่ไหมแล้วก็วาดสวิตช์ปิดก็คือเป็นแบบนี้ นี่สวิตช์ปิดได้แล้ว ต่อไปดูการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานเนาะเขาต่อแบบแนวนอนใช่ไหมเราก็วาดแบบแนวนอนได้ไม่ยากเลย มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์เนี่ย2เซลล์บวกลบบวกลบ สวิตช์อยู่ตรงไหนเนี่ยสวิตช์อยู่ตรงนี้เนาะเขามีสวิตช์เราก็วาดสวิตช์ด้วยไม่ยากไม่ยากนะคะ นี่โอเค ต่อไปนะคะ รูปนี้ก็คือเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายที่คุณครูเนี่ยเคยพูดไปแล้วแหละ แต่ว่าต่อให้เราดูเฉยๆนะคะ ถ้าเอาสายไฟออกก็คือเป็นวงจรเปิดไฟจะดับนะคะ ไม่ยากลำดับต่อมานะคะ มาดูข้อดีข้อเสียของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียด้วยนะคะ การต่อหลอดแบบอนุกรม ประโยชน์ก็คือการต่อวงจรไม่ยุ่งยากนะคะ เปิดหลอดไฟฟ้าทุกดวงในวงจรนะคะ ไฟเนี่ยจะติดพร้อมกันหมดเลยนะคะ เรียนเปิดสวิตช์ปุ๊บ การต่อแบบอนุกรมคือไฟติดทั้งวงจรเลยนะคะ อย่างเช่นไฟประดับในงานต่างๆนะ ข้อเสียคือเมื่อหลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งเนี่ยชำรุดนะคะ หรือถูกถอดออกเนี่ย ไฟเนี่ยจะดับทั้งวงจรเลยนะคะ เราเรียกว่าวงจรไฟฟ้าเปิดนะคะ ต่อไปดูข้อดีของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ก็คือหลอดไฟทุกดวงเนี่ยจะสว่างเท่ากันนะคะ เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งเนี่ยชำรุดหรือว่าเสียนะคะ ดวงอื่นเนี่ยจะยังทำงานได้ตามปกตินะคะ สามารถเลือกเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการใช้ได้นะคะ อย่างเช่น การต่อไฟบ้านของเราเนี่ยใช่ปะสมมติว่าเราต้องการใช้ไฟเฉพาะห้องน้ำเราก็สามารถเปิดเฉพาะที่ห้องน้ำได้นะคะ หรืออยากจะใช้ไฟเฉพาะห้องนอนเราก็จะเปิดไฟที่เฉพาะห้องนอนนะคะ การต่อแบบขนานเนี่ยสามารถเลือกเปิดหรือปิดหลอดไฟเฉพาะดวงที่ต้องการใช้ได้นะคะ แต่อนุกรมเนี่ยเปิด เปิดครั้งเดียวปุ๊บก็คือติดทั้งหมดเลย ติดทั้งวงจรเลยนะคะ ข้อเสียของการต่อแบบขนานนะคะ คือต้องใช้อุปกรณ์ในการต่อหลอดไฟเป็นไงมากกว่าแบบอนุกรมนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็คือใช้อะไรเพิ่มขึ้นมาสายไฟใช่ไหม และการต่อหลอดแบบขนานนะคะ จะซับซ้อนกว่าการต่อหลอดแบบอนุกรมนะคะ ต่อไปนะคะ ดูการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การต่อหลอดไฟประดับนะคะ เป็นการต่อแบบอนุกรมนะคะ หากหลอดหนึ่งหลอดใดเสียเนี่ยก็คือจะดับทั้งวงจรเลยนะคะ การต่อแบบอนุกรมก็คือการต่อหลอดเรียงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะส่วนการต่อไฟบ้านก็คือเป็นการต่อแบบขนานนะคะ หากดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยเสียหรือว่าพังเนี่ยมันจะยังคงดวงอื่นเนี่ยจะยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ อย่างเช่น ไฟห้องน้ำเราพังเนาะแต่ว่าไฟในตัวบ้านเราก็คือยังติดอยู่ยังใช้ได้นะคะ ก็คือเป็นการต่อแบบขนานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำหน้าที่ 104 ข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่เนี่ยเราทำไปแล้ว และหน้าที่ 109 และ 113 นะคะ อ่านโจทย์ดีๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนเนี่ยส่งมาถามได้ตลอดเลย แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ ส่งการบ้านมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมนะคะ คุณครูเนี่ยขอชื่นชมนักเรียนที่ เรียนทุกชั่วโมง ส่งการบ้านทุกครั้งนะคะ นักเรียนก็จะมีคะแนนเก็บนะคะ ส่วนคนที่ไม่ส่งนะคะ ก็จะไม่มีคะแนนเก็บนะคะ เรียนส่งการบ้านด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ